กระดานนี้ใช่ไหม
Review started.
อันนี้ผิดนะอันนี้ต้องเปลี่ยนด้านล่าง ใช่กระดานนี้ใช่ไหม
อันนี้กระดานที่สองอะ
ใช่ครับ โอเคโอเคเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะหัวโขกกำแพงไม่ค่อยดี เอออย่างนี้ขาดทุน นี้ไปอีกได้นะ ไปอีกทีหนึ่ง นี้จะเดินก็เบียดหรอ ได้มือนำ ดีกว่าเมื่อกี้ไม่ได้มือนำ อืมได้เหมือนกันเนี่ย ไม่ต้องรับแล้วดำยืนก่อน แข็งแรงรอดก่อน นี่จะขยาย ขาวก็เหมือนกัน ดำไม่ต้องเดินอ่ะ ยืน คุณจะต่อขึ้นป่ะ เชฟหมากต้องต่อขึ้น อันนี้ตอรีหรือเปล่า เอาอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เชื่อมว่าความรอดง่ายเลย นี่ต้องต่อขึ้น เชฟหมาก ต้องไปอีก
ตรงนี้ตรงนี้ตัดได้ครับผมถ้าผมอ่านไม่ผิดตรงนี้ตัดได้
นี่หรอ แทงนี่หรอ
ครับใช่ครับ
ก็เชื่อมแบบไม่มีอะไร กินเม็ดเดียวเอาไปดิ
อ๋อ
ไม่มีอะไร อันนี้ดำสบายแล้ว ดำเล่นง่าย
นอน
ดำเล่นสบายแล้วขาวไม่ค่อยดี อันนี้ดำก็ไม่ต้อง นี่ต่อขึ้น ไม่ก็เปลี่ยนเลยดีกว่า นี่ดีกว่าหรือทิ้งมือไปได้เลยต้องเปลี่ยนแล้วเขารับแล้วก็ทิ้งมือได้ ได้ ทิ้งมือก็ล้อมมุมเลย ก็ได้ ดำน่าชนะแล้วครับ ขาวไม่ ขาวไม่ค่อยดีอ่ะขาวเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม อือฮึ จริงๆเดินเดินอีกก็ได้ ง่ายง่ายนิด ดำก็ คอนดำโอเคครับดำดี ดำชนะแล้วอ่ะดำเล่นง่ายดำก็สบาย คือขาวขาวเล่นไม่ได้มองว่า ดำจะสร้างบ้านใหญ่อ่ะเข้าใจป่ะ อย่างเงี้ยคือคือไม่ต้องเดินแล้วไง ทิ้งมือมาเดินเลยอ่ะ ตัวเองรอดแล้วอ่ะรอดแล้วควรจะทิ้งมือเล่นที่อื่นไง ใช่ไหมครับถ้าเขาเดินหนีบก็ ขา นะครับถ้าเขาหนีบก็ยืนสองขา อันนี้ง่ายสุดสำหรับพวกเรานะแต่ว่าบางครั้งกระโดดออกก็มี กระโดดออกก็มี แต่นี่กระโดด กระแทกก็รอดยากแล้ว ดำว่าน่าจะกระโดดปะ น่าจะกระโดด แต่ก็รอดยากนะ พูดอ่ะ อันนี้แปลกๆแบบนี้ เชฟมันต้องต่อไปข้างหน้า ต่อล้ำหน้าไปข้างหน้า ตายหรือรอด น่าตายไป กระดา ตายไหมมันตายเลย
คุณมาต่อคนนี้แล้วกัน
อืม อะไรนะ
เดี๋ยวบุญมานั่งต่อฟังคนนี้
ฟังอะไร ไม่ทำอะไร
ต่อ
ต่ออะไร ต่ออะไร
ต่อฟังคนนี้
ไม่คุณทำอะไร
อ๋อจบแล้ว ตายแล้ว ตายนี้จบแล้วครับ no comment เอ่อหลักๆก็คือ
นี่กระดานเหรอ
คือคิดว่าขาวอ่ะเดิน เดินไม่ไม่ไม่เข้าใจอ่ะคือ อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยพอเขาเดินทิ้งทิ้งมืออย่างเงี้ยเราก็รับแล้วก็เดินตาม โจเซกิก็ได้ มันก็ออกเทวนี้ออกมารูปเดิมอะ เดิมใช่ไหมอ่าเนี้ยก็ออกมาเป็นโจเซกิ
ของบุญจบกันยายน
ก็ได้ง่ายๆก็ทิ้งมือ คือมันก็เดินออกมาเป็นโจเซกิอ่ะคือบางครั้งเราไม่รู้โจเซกิแต่จริงๆแล้วมันเขาเรียกการเทวริย้อนภาพกลับมามันจะเดินเป็นโจเซกิได้เหมือนกัน ตามปกติได้เหมือนกัน พอเราเดินแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเดินที่ไหนแล้วเราไม่รู้โจเซกิเราไม่ได้แยกออกไปให้มันเป็นโจเซกิเหมือนเดิม พอเราไม่ได้ทำให้มันออกเป็นโจเซกิเหมือนเดิมมันก็ก็จะลำบาก เนี้ยมันพอเดินผิดตรงนี้แล้วก็ที่เหลือก็ผิด ลามไปเรื่อยๆเลย ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรครับมีอะไรถามเชิญครับ ล้อมนี่ก็น่าจะตายแล้ว
ตัว ตัวเชฟมันไม่ค่อยดีนะครับ
ไม่แต่ว่า
อ๋อ
คือเราได้บ้านไง
ครับ
ได้บ้านก็ชนะแล้วนี่กลุ่มนี้เดินยังไงก็รอดอยู่แล้ว ตั้งสองห้องได้อยู่แล้ว
อ๋อครับ
เออเขารอดเขาต้องให้เราให้บ้านเรา ตอนเนี้ยฟรี เรียกการโจมตีเพื่อค้ากำไรคือถ้ามันไม่ตายก็ ก็ก็บ้านไม่ไม่คือเขาไม่ตายแต่เราก็ได้บ้านอ่ะ ไม่จำเป็นต้องตายอ่ะถ้าตายก็โอเคก็ดีแต่ไม่ตายเราก็ยังได้บ้านอยู่ดียังชนะได้อยู่ดี
อ๋อครับ
ดีกว่าเกมจริงครับ คิดว่าเวนี้น่าจะเดินได้น่าจะเดินได้ โอเคเนาะ ขออนุญาตประมาณนี้
โอเคครับ